เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ
สวัสดีครับผมในนามตลาดบ้านไม้นะครับหนองคายนะครับ วันนี้เราได้จัดโรงทานนะครับเราขอเป็นเจ้าภาพหนึ่งอิ่มนะครับให้กับประชาชนทุกคนนะครับที่ประสบ ภัยจากโควิดนะครับไม่ได้เป็นโควิดไม่เป็นไรนะครับ บางคนตกงานนะครับบางคนเงินไม่มีแล้วด้วยเศรษฐกิจที่ขายของไม่ได้นะครับ เกษตรกรนะครับ ทุกอย่างผมมองว่าวันนี้คือเราจะผ่านโควิดไปด้วยกันด้วยการแบ่งปันนะครับ วันศุกร์หน้านะครับ เราจะมีการทำอย่างนี้อีกนะครับ แจกกันอีกนะครับ ใครที่มีข้าว มีไข่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยากจะมาทำบุญช่วยกันนะครับ เชิญนะครับติดต่อได้ทางช่องทางเพจของตลาดบ้านไม้นะครับ แล้วเราจะจัดนะครับของนักดนตรีตอนนี้นักดนตรีว่างงานนะครับ นักดนตรีก็เลยเอาแรงนะครับเอาความสามารถมาช่วยในการทำไลฟ์สดนะครับ การกุศลนะครับ สามารถบริจาคทางช่องทางนั้นได้นะครับ วันนี้ผมมองว่าทุกคนมาด้วยรอยยิ้มนะครับ หน้าอาจจะเศร้านะครับแต่ยิ้มได้นะครับเพราะเราแบ่งปันกันนะครับ แม่ค้าในตลาดทำของมาแจกนะครับนำของมาให้นะครับเพื่อที่จะแบ่งปันให้คนรอบข้างแถวนี้นะครับ มีความสุขนะครับเราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ เจอกันนะครับวันศุกร์หน้านะครับขอบคุณครับ
ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และจำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด